ชาวบ้านที่สิงห์บุรีกว่า100 คนไม่ทนแล้วครับเขาลุกขึ้นมาประท้วงบอกว่าเปิดประตูระบายน้ำหน่อยได้ไหมหลังเดือดร้อนต้องย้ายถิ่นย้ายบ้านเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้แล้วน้ำท่วมหมดมาอยู่ริมถนนนานกว่า2 สัปดาห์ไปติดตามจากคุณกีรติผู้ระหงครับ
การให้ระบายน้ำออกทุ่งบ้างค่ะเพราะชาวบ้านข้างในเดือดร้อนเต็มที่แล้วค่ะ เดือดร้อนทุกคนครับประตูท่างามเนี่ยเราจะยกเลย
ถนนเลียบคลองชลประทานมหาราชอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีกลายเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวของชาวบ้านบางโฉมศรีที่บางส่วนอพยพเข้าของที่นอนหมอนมุ้งมาตั้งเต็นท์นอนริมถนนนาน2 สัปดาห์แล้วเพราะภายในหมู่บ้านรวม7แห่งมีมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อทะลักเข้าท่วมสูงเกือบ3 เมตรและระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ชาวบ้านบอกว่าปีนี้ถือว่าน้ำท่วมสาหัสที่สุดในรอบ 11 ปีและหนักกว่าปี 2554 กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันข้าวแต่ละมื้อก็ต้องรอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
บางบ้านเขาก็ชั้นสองเขาอยู่ไม่ได้แล้วอะ ข้างในบ้านน่ะเขาก็ต้องยกหาร้านมาหนุนนะหนุนนอนน่ะปกติก็เคยออกปล่อยทุ่งนะแต่ปีนี้ทำไมเขาไม่ปล่อยออกทุ่งก็ไม่รู้ นั่นแหละ
เขาปล่อยออกทุ่งทุกปีเหรอ
ใช่ทุกปี ทุ่งเชียงรากอะทุกปีก็จะเร่งเก็บเกี่ยวข้าวกันน่ะเนี่ยเดี๋ยวเราก็รู้แล้วเนาะว่าน้ำจะมานั่นแหละ
ชาวบ้านกว่า 100 คนจาก 3 ตำบลจึงรวมตัวกันประท้วงที่ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีเพื่อเรียกร้องให้ชลประทานผันน้ำจากคลองบางโฉมศรีลงสู่ทุ่งเชียงรากเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนที่ต้องเผชิญอยู่ ส่วนจุดที่ดิฉันยืนอยู่นะคะคือชุมชนเชียงรากเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากประตูระบายน้ำบางโฉมศรีซึ่งตอนนี้ค่ะในพื้นที่ชุมชนก็เริ่มมีระดับน้ำท่วมสูงแล้วบางจุดเนี่ยลึกถึง30 เซนติเมตรทำให้ชาวบ้านต้องเร่งอพยพเข้าของขึ้นสู่ที่สูง ขณะที่ชาวบ้านเชียงรากรายนี้บอกว่าในชุมชนไม่มีน้ำท่วมมาตั้งแต่ปี 2554 แต่หลังชาวบ้านบางโฉมศรีออกมาประท้วงให้เปิดประตูระบายน้ำเพียงแค่ 30 นาทีน้ำก็เริ่มทะลักเข้าท่วมชุมชนจึงได้เริ่มทยอยเก็บของภายในบ้านขึ้นสู่ที่สูงตั้งแต่บ่าย 2ที่ผ่านมาและแม้ส่วนตัวจะเห็นใจชาวบางโฉมศรีแต่ก็ไม่อยากให้มีการผันน้ำลงมาเพราะจะทำให้ความเสียหายขยายวงกว้างไปอีก
ก็ต้องเตรียมยกของ
ยกกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนบ่าย 2ฮะ บ่าย 2บ่าย 3นะครับตอนนี้น้ำมันไป เข้าด้านหลัง เข้าลงนาแล้วก็จะไป มันจะ ไปจบบ้านหมี่ฟังข่าวอยู่ว่าเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่ไปเราก็ไม่รู้จะทำไง ก็คือก็อบต.ก็ต้องทำใจก็ต้องเปิดมา
สำหรับน้ำที่ระบายลงทุ่งเชียงรากคาดว่าจะมี2หมู่บ้านรวมกว่า300หลังคาเรือนได้รับผลกระทบก่อนจะไหลต่อไปยังอำเภอท่าวุ้งและอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีลัญชปกรณ์รามสันเทียถ่ายภาพกีรติพุระหงษ์เอาให้ชัดรายงาน
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้